สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับนักตุนดิจิตอล สี่จุดศูนย์ นะครับเป็นการแนะนำอะไรหลายๆอย่างที่เป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับนักตุนอยากจะมาแนะนำสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งหลังจากที่ไวรัสโควิด สิบเก้า นั้นกำลังเริ่มบางเบาในช่วงที่มันหนักหนาสาหัสนะครับเราก็ไปไหนไม่ได้ทำมาหากินอะไรก็ไม่ได้เงินทองก็ไม่มีที่จะลงทุนใหม่วันนี้นะครับไส้กรอก AFM และไส้กรอก พีพ็อกนะครับจะมีอะไรบางอย่างที่จะมาแนะนำอาชีพให้กับท่านผู้ชมครับในยุคนี้ว่าเหมาะแล้วครับที่เราจะต้องชมรายการในวันนี้ครับผู้ที่จะแนะนำเราได้ดีนะครับก็คือผู้จัดการฝ่ายขายและการตลาดของไส้กรอก AFM สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ตูนสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
คุณปรีดี คุณปรีดีสร้างแก้ว
ครับ
นะฮะปกติคุณปรีดีเนี่ยนะครับจะตระเวนไปทั่ว
ครับ
นะไปเยี่ยมเยือนไปทอดชิมทุกตลาดในในประเทศเราทั่วประเทศเลย
อืม ใช่ครับ ครับ ครับ
นะครับสนุกสนานกันมากแต่พอเขามีกำหนดว่าห้ามออกเอ่อนอกบ้านห้ามเปิดตลาด
ครับ อืม ครับ
คุณปรีดีก็เลยไม่ได้ไปทอดชิมกันนะครับแล้วก็พอหลังจากที่หมดภาวะไวรัสแล้วเนี่ย
ใช่ครับ อืม
หลายคนอยู่บ้านนานๆไม่มีรายได้จะไปลงทุนใหม่ฮะคุณปรีดีมันก็ลำบากผมเคยได้ยินคุณปรีดีบอกว่าไส้กรอก
ครับ อืม
AFM เนี่ยช่วยได้เหรอครับในการที่จะไปทำอาชีพในราคาที่ไม่แพงนัก
ช่วยได้ครับ ได้ได้แน่นอนครับ
เลยฮะ
เพราะผมเคยไปทดลองดูแล้ว
เลยครับ
ครับในภาวะอย่างนี้นะครับ
นะฮะ
บางบริษัทใหญ่ก็ตกงานเลิกจ้าง
ใช่ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นที่จะต้องช่วยกันน่ะดูแลกันช่วยกันนะครับหลังจากที่โรคร้ายเนี่ยมันเบาบางลงไปแล้ว
ครับ ฮะ ครับ
ผมก็อยากแนะนำให้ผู้ที่ตกงานหรือว่างงานเนี่ยครับ
ครับ
มาหาอาชีพ
อ่า
ทาง AFM เนี่ยมีขายอาชีพให้ก็คือแนะนำอาชีพว่าเราจะต้องเอาอะไรไปขายเพื่อปากท้องเราเพื่อญาติพี่น้องเราเพื่อครอบครัวเราให้อยู่ได้นะครับในภาวะวิกฤตอย่างนี้
ครับ ครับ แต่ว่าทุนมันไม่มีมากมายที่จะมาซื้อไปขายสิครับไปลงทุน
นะครับ อ๋อ ลงทุนไม่มากครับห้าร้อยถึงพันบาทก็ทำได้
เหรอครับต่ำกว่านั้นมีบ้างไหมฮะมีทางไหม
ครับ มีครับ
มีมีเหรอฮะโอ
ก็มีเหมือน้กัน
เห็นไหมครับท่านผู้ชมเรามีความหวังกันแล้วล่ะครับก็ขอให้คุณปรีดีเนี่ยจะแนะนำอะไรท่านผู้ชม
นะครับ ครับ ครับ คือวันนี้นะครับบริษัท AFM ผลิตไส้กรอกไก่ตรา AFM เนี่ยไก่อร่อยไว้ใจเราที่ขายดีในอันดับหนึ่งทั่วประเทศมาแล้ววันนี้นะครับ
ครับ ครับ
อยากแนะนำให้ท่านผู้ชมและพี่ตุลชัยเนี่ยมาทางนี้ครับจะแนะนำว่ามา
เลยครับมีอะไรครับ
มีน้องๆเขาอันเนี้ยกำลังทำเมนูนะครับที่ว่าจะสามารถที่จะให้เป็นอาชีพมีรายได้เลี้ยงครอบครัวต่อไปได้เลย
ฮะ อันดับแรกจะทำอะไรก่อนครับ
ไข่ครกค่ะ
อ๋อไข่ครก
อันนี้เลยค่ะใช่ค่ะ
มีอย่างงี้ด้วยเหรอไข่ครก
ไข่ไข่ครกไหมครับ
อ๋อ
วัตถุดิบมีอะไรบ้างครับน้องแนะนำนิดนึง
อ่าอ่า
ไข่นกกระทากับไส้กรอกปลาหมึกสายรุ้งค่ะ
อ
อ๋อไข่นกกระทากับไส้กรอกปลาหมึกสายรุ้งตรา
ืม
AFM นะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหครับ
เออไหนทางนี้ครับ
แล้วมันจะทำแล้วมีกำไรแน่นอนนะ
ยังไงบ้างเอ่ย มีแน่นอนเดี๋ยวจะสาธิตให้ได้ดูน้องๆเขาทำให้ดูนะ
ครับ ครับไข่ครกลงทุนไม่มากนะขั้นแรกก็คือเราต้องมีครกก่อน
ไม่มาก มีครกก่อน
<laughs> แล้วก็มีน้ำมันใส่น้ำมันลงไป
เออมีถ่านมีครกแล้วก็มีไข่นกกระทา
อ๋อ
แล้วก็มีไส้กรอกไก่ตรา AFM ไส้กรอกปลาหมึกสายรุ้ง ครับสายรุ้งพันเป็นเกลียว
อ๋อ ครับอือหือ
นะครับ คุณภาพสินค้าจากตรา AFM
ครับ
สายรุ้ง
อือหือ
ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าน่ากินมันสายรุ้ง ครับทำออกมาหน้าตาสวย
<laughs> ครับมัน
แล้วก็วัตถุดิบจากบริษัท ได้มาตรฐานสากลผ่านฮาลาลถูกต้อง
ครับ
นะครับ สะอาดทุกถุงทุกหนึ่งกิโลมุ่งสู่ผู้บริโภค
ครับ
โดยเครื่องจักรทันสมัยบอกแนะนำได้หนึ่ง เครื่องจักรของบริษัท AFM เนี่ยผลิตไส้กรอกไก่ตรา AFM เนี่ยเครื่องจักรพวกนี้นำมาจากต่างประเทศนะครับ
ครับ
แล้วก็สามารถ สะอาดจากเครื่องจักรได้เลยนะ
โอ้โหตั้งแต่เริ่มต้นก็สะอาดแล้ว
พี่ตุล ตั้งแต่เริ่มแรกเลยสะอาดแล้ว
ครับ
คือเครื่องจักรตัวนี้เนี่ยสามารถประกันรับรองเรื่องคุณภาพความสะอาดจากเครื่องจักรเลย
อือหือครับ
ครับนี่แหละฮะจุดเด่นของเราจุดดีของเรา
ครับอันนี้หมายถึงเป็นทำมาเป็นไส้กรอก
สินค้าของเรา
ซึ่งเป็นส่วนผสมอย่างหนึ่งของไข่ครก
ใช่ครับ ใช่อ่า
นะฮะ อันนี้สำคัญมาก
ครับ
นะถ้ามันอร่อยซะตั้งแต่ต้นแล้วเนี่ย อะไรอะไรก็อร่อยทำยังไงก็อร่อยนะครับไข่ครกก็คือ
ครับ อืม
อ่า ทำใช้ไฟ อ่า ใช้เตาอย่างนี้เลยใช่ไหมฮะเตาแบบธรรมชาติอย่างนี้นะ
ครับ เตาของเราเนี่ยแล้วแต่ผู้ประกอบการจะมีอะไรก็ออกออกมาทำเลย อาจจะเป็นเตาถ่านเตาไฟฟ้าเลยที่เรามีอยู่เอาออกมาทำเลย
อ๋อ ฮะ ครับ
โดยเฉพาะเราก็มองว่าทำเลของเรา มันมันมันอยู่ตรงไหนตรงหน้าบ้านหรือหน้าโรงเรียนหรืออะไรก็ได้
โอ้โหครับ
อ่าเลือกทำเลที่เหมาะๆนะครับ
อื ม
อ่า ทำออกมาหน้าตาน่ากินอย่างนี้
โอ้โห
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งอยากแนะนำนะครับสำหรับ พ่อค้าแม่ค้านะครับ
ครับ
สินค้าจะขายดีไม่ดีเนี่ย
อืม
มันมีอยู่ สองสาม ปัจจัยปัจจัยที่หนึ่งสินค้าคุณภาพ
อ่า
สองรสชาติ
อ่า
นะครับ
ครับ
สามอัธยาศัยผู้ที่จะนำสินค้าไปขายเช่นพ่อค้าแม่ค้าต้องมีอัธยาศัย ยิ้มแย้มแจ่มใส
ใช่
หน้าตาเบิกบาน
ครับ ครับ
นี่แหละครับเรียกลูกค้าได้เลยด้วยหน้าตาสินค้าเราก็เรียกลูกค้าได้แล้วสินค้าเราก็ขายได้ตัวของมันอยู่แล้ว
ผมว่าถ้าไปยืนอยู่แถวหน้าบ้านหรือไปยืนอยู่แถวตลาดสด
อืม
ขายของรวมๆกับคนอื่นของเราเด่นนะ
เด่นครับ
เด่นนะ ไม่ใช่ธรรมดาไข่ครกเราเนี่ย
อ่า เพราะสีสันของเราก็สวย
เออครับ
โดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้าที่มีหน้าตาเขาเรียกหน้าตาอะไรบ้านเราเรียกว่าหน้าตารับแขก
<laughs> ใช่ใช่ครับ
รับลูกค้า หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสยิ้มอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยคนก็เข้ามาซื้อ
ครับ
หรือสินค้าจะดีจะอร่อยถ้าไปด่าลูกค้าไม่มีใครมาซื้อหรอกครับ
ใช่ครับจริงครับ
ถูกไหมครับพี่ตุล
จริงครับ
เออ
แล้วใครจะไปด่าล่ะ เพราะว่าในเมื่อแค่เราทำเราก็เพลินแล้ว
เออ อ่าต้องหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส
อารมณ์ก็ดีแล้วแม่ค้า ใช่ครับ อ่าแล้ว
อ่า
แล้วดีครับ ดูสิครับ พอทำออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วใช้เวลาแป๊บเดียวเองไม่นาน
ครับน่ากิน แป๊บเดียวไม่นาน
ไม่นานเอ
นี่นะครับนี่โอ้โห
อเนี่ยฮะ โอ้ ตั้งตรงนี้เลยนะครับเออ
นี่ นี่
เสร็จแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
น่าเสร็จแล้วครับหนึ่งจาน
อะไรการแป๊บเดียวเอง
ครับ
เราก็ทำกระทะ ทำครกใหม่ต่อไปได้เลยนะครับ
ครับ
อ่า อันนี้เราชื่อว่าอะไรนะครับ
อ่า
ไข่ครก
ไข่ครก
ไข่ครกนะฮะ
มีส่วนประกอบหนึ่งไข่นกกระทาหนึ่งฟอง
อ่า
อ่าไส้กรอก หมึกสายรุ้งตรา AFM หั่นเป็นลูกเต๋าเล็กๆๆๆมาซอยใส่นะครับ
อืม ครับ
นี่แหละครับ
อืมแล้ว
โดยที่สินค้าของ AFM เนี่ยไม่ต้องการน้ำจิ้ม
โอ้โหทำไม
เพราะมันอร่อยอยู่ในตัวอยู่แล้ว
อ๋อไม่ต้องทานไม่ต้องไม่ต้องไปราบเรื่องไม่ต้องมันเราปรุงมาให้เสร็จ
เออไม่เลยไม่เลย ไปที่ไหนที่ไหนเขาถามมาน้ำจิ้มไม่มีไหมไม่มีครับ เพราะของเราอร่อยอยู่ในตัวอยู่แล้ว
แม
ไม่ต้องเป่ลืองด้วย
ครับแล้วจะไปหาซื้อได้ที่ไหนนะครับหมึก
สินค้า
หมึกสายลุง
หมึกสายรุ้งหาซื้อได้ตามตลาดนัดตลาดสดทั่วไปทั่วประเทศ มีทุกตำบลทุกอำเภอทุกจังหวัดทั่วประเทศไทย
ครับ ผลิตภัณฑ์ต่างๆของ AFM เนี่ยนะครับมันจะเป็นรุ่นรุ่นหรือเปล่าหรือว่าทำออกมาแล้วเราก็ยังมีขายตลอดไปหรือว่ารุ่นนี้หมึกสายลุงมีเฉพาะช่วงปีนี้ปีหน้าไม่ทำ
ครับ อ๋อไม่ไม่ไม่เราทำตลอดขายได้ตลอดขายได้ทั้งปีอ่าแล้วก็จะพัฒนาสินค้าจากรสชาตินี้ไปรสชาตินี้รสชาติแปลกๆใหม่ๆเราเน้นถึงผู้บริโภคเป็นหลัก
อ๋อ โอ
ผู้บริโภค้ต้องการสิ่งไหน อ่าโรงงานต้องทำสิ่งนั้น
ครับและที่สำคัญก็คือผู้บริโภคและผู้ขายมันจะต้องไปกันได้ผู้บริโภคว่ามาซื้อผู้ขายก็อยากขาย
ครับ ครับ ไปกันได้ ใช่ครับ
กำไรกำไรมีมั่งไหมครับขาย
ครับ ครับ มีครับกำไรมีมีแน่นอนมีครึ่งหนึ่ง
<laughs> มันเป็นคำนวณหรือยังครับว่าเป็นยังไง
เรียบร้อยแล้วครับคำนวณให้เรียบร้อยแล้ว
โอ้ครับ
ครับ เช่นตัวอย่างเช่นไข่ครกของเราในต้นทุนประมาณ ลูกเอ่อออกมาหน้าตาอย่างนี้เนี่ยสองบาท
โอ้
ต้นทุนสองบาทเอง
ครับแล้วเราจะขายยังไงดีครับ
อันนี้ก็ขาย ลูกละสามบาทผมว่าก็ไม่แพงนะเพราะว่าหน้าตามันน่ากินและอร่อย
เออ
ไส้กรอกก็มีคุณค่าทางอาหารเช่นมีโปรตีน
ครับ
ไข่ก็มีโปรตีน
ครับ
นี่ครับเนี่ย
อืม ไม่อ้วนนะไม่มีแป้งไม่มีน้ำตาลอะไรเลย
ไม่อ้วน ไม่มีไม่มีเลยครับผม
แม่น่าอร่อยมากเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็เป็นเมนูที่หนึ่งที่เราจะนำเสนอ
ครับ อ่าเมนูที่หนึ่งครับผม
นะครับไข่ครกครับ
อ่าต่อ
แล้วต่อไปเราก็จะมีเมนูต่อไป
ต่อไปเมนูที่สองคือถามน้องๆเรียกอะไรครับ
ไข่พระอาทิตย์
นี่ครับดูไว้นะครับเดี๋ยวเราจะให้ท่านได้ชมในครั้งต่อไปเป็นไข่พระอาทิตย์
ไข่โอ้โหไข่พระอาทิตย์ ไข่พระอาทิตย์มีวัตถุดิบอะไรเอ่ย
เดี๋ยวครั้งต่อไป <laughs> ครับขอบพระคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมของเราขอให้ทุกท่านรวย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 ไปขายกันได้รวย
ครับอ่า ครับ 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 คือสโลแกนของเราก็คือ สโลแกนอย่างนี้นะสินค้าตรา AFM ซื้อง่ายขายคล่อง กำไรงาม